ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถน่าใช้ขับสนุกอีกหนึ่งคันมานำเสนอกัน จะบอกว่าคันนี้สวยมาก รถปี สิบหก ทุกคน Honda City หนึ่งจุดห้า S รถปี สองพันสิบหก ไมล์วิ่งไปอ่ะ ไม่ถึงแสนทุกคนแค่ แปดหมื่นกิโลนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง ห้าพันแปดร้อย รายได้ขอ หมื่นสองพัน ขึ้นไป จบสดก็ได้นะคะที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออกรถกับพลอยวันนี้ ศูนย์ บาทจบทุกอย่างนะคะ เพื่อนที่อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหานะคะ อยู่ชลบุรีก็แวะมาดูรถได้นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อสด เทิร์นรถ หรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ได้หมดเลยนะคะ และคันนี้ค่ะเป็น Honda City หนึ่งจุดห้า S นะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน สีขาวมุกกระจังหน้า H ปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี iVTEC นะคะ นี่ค่ะได้สเกิร์ตรอบคัน ในส่วนของล้อค่ะ ได้ล้อแม็กนะคะ มาให้นะคะ ชุดใหม่เลยค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ กู๊ดเยียร์ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวแก้มข้างแบบนี้เลยค่ะ มือจับนะคะ เป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ นี่คือ Honda City หนึ่งจุดห้า S นะคะ เพื่อนดูสิคะสวยมากนะคะ นี่คือภายนอก ได้สเกิร์ตรอบคัน เซ็นเซอร์หลังมีมาให้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดท้ายดูกันสำหรับพื้นที่ภายในห้องสัมภาระค่ะ นี่คือภายในนะคะ ดูสิ รถนะคะ สวยกริบเลยนะคะ แผ่นรองยาง City ตรงรุ่นนะคะ กันรอยถลงถลอกรับน้ำหนักได้ แม่แรงยางอะไหล่ใส่ไว้ให้ครบชุดแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในค่ะนะคะ ภายในนะคะเพื่อนจะได้พื้นที่นะคะ ที่นั่งของผู้โดยสารนะคะ เป็นโทนสีเบจและดำแบบนี้นะคะ ได้เบาะนะคะที่เป็นเบาะผ้า สัมผัสนุ่มสบายนะคะ ซูมเอาให้ดูกัน นี่จ้ะ รถกว้างๆเลยนะคะ กลิ่นหอมใหม่เพดานก็สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นรถสี่ประตูยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ Honda ทำมาได้แบบถูกใจคนทุกวัยจริงๆนะคะ นี่คือภายในนะคะชุดเบาะ ชุดเบาะนะคะ เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะ สัมผัสนุ่มมาก พวงมาลัยถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส นะคะ ตัวนี้เป็นตัว S ทุกคนนะคะ ได้รถไมล์น้อยวิ่งไป แปดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ด แปดหมื่นหกพัน นะคะ รถกลิ่นหอม แอร์เย็นสดชื่น กระจกปรับพับไฟฟ้า Econ Mode อยู่ตรงนี้ ตรงกลางนะคะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ อยู่นี่แล้วเพื่อนๆคะ ใช้งานง่ายๆ basic basic นะ ถ้าเป็นพลอยพลอยไปติดจอเพิ่มนะ คือรถสวยใหม่กลิ่นหอมมากๆทุกคน แอร์นะคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้เลยนะคะ นี่มีเกียร์ เอส แอล นะคะ มีให้ครบเลยค่ะ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ รถประวัติดีๆ เข้าศูนย์เช็คทุกระยะเลยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับม่านบังแดด พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยอะตั้งแต่ป้ายแดงนะคะ วันนี้เอาไปที่ สามแส สามหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าถามว่ามี City คันไหนสวยๆไหมพลอยต้องตอบว่าเป็นคันนี้ทุกคนนะคะ คือสวยจริง ผ่อนไม่เกิน หกพัน นะคะ ได้ขับ Honda City ด้วยนะคะ อยากได้ก็จัดไปเลยค่ะ วันนี้ออกรถกันศูนย์บาท ภาษีพรบประกันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใดๆ คือครบเซตเลยนะคะ ฟรีทุกอย่างนะคะ ดูแลให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีพรบ ฟรีนะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนใดๆนะคะ เพื่อนๆอยู่ไกลก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อยากได้คันนี้ต้องทำยังไงนะคะ ซื้อสดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือว่าจะผ่อน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดแบบฟรีดาวน์เลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย โอเคนะคะ ได้รถปี สิบหก ไมล์น้อยๆ ประวัติดีๆ เข้าศูนย์เช็คทุกระยะแบบนี้อีกหนึ่งคันไหมเพื่อนๆแล้วค่ะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ